G Arvee ช่วงกินดีและอยากบอกต่อ วรพัฒน์สอนสะสิโรจน์โสพลจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ เราไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นอยากจะให้เยาะได้แนะนำตัวสักหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหน
เอ่อผมชื่อมานพสากลวารี
อืม
นะ
เรียกชื่อเล่นๆว่าเยาะนะคะ
ว่าย่อกันแล้วกันย่อก็หมายถึงพ่อ
อ๋อคุณพ่อค่ะ
หมายถึงพ่อจ้ะ
เยาะคะแล้วปัจจุบันอยู่ที่ไหนคะ
ย่ออยู่อยู่บ้านฮัจญีอาดัมประเสริฐกันปัจจุบันนะ เพราะว่าย่อไปสอนกุรอานอยู่ที่นั่นสามปี
อ๋อ
คือเจ้าของบ้านฮัจญีอาดัมเนี่ยเขาก็ ให้ไปสอนลูกหลานเขาในในในละแวกบ้านในหมู่บ้าน
อืม เยาะเป็นอาจารย์สอนศาสนา
อาสอนมาตลอดส่วนใหญ่จะสอนมา
อ๋อ
สอนศาสนา
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ
จ้ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่ายออายุเจ็ดสิบห้าแต่ว่าหน้าตาสดใสมากนะคะ
ครับ
ดูแบบไม่มีแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยอะค่ะ <laughs> ยังตกใจเลยค่ะยอ
คือ คือ คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สุขภาพก็เยอะมากไม่เคยเป็นไรไม่ปวดหัวตัวร้อนไม่เป็นไข้ไม่มีอะไร
ค่ะ
นะ
แล้วก่อนที่ยอจะรับประทานอาหารเสริมของบริษัทดีนอนนะคะยอมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างอะคะ
หลังจาก ก็ ก็มันมีตอนที่ไปเอ่อไปโรงพยาบาล
ค่ะ
หมอเขาก็บอกว่าย้อนเนี่ยเป็นไอ้ต่อมลูกหมากโต
อ๋อ
เพราะเมื่อสี่ห้าปีก่อนเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้น ตอนนั้นย้อนปวดตอนประมาณตีสองปวดมากๆเลย
ค่ะ
ก็สะกิดครูบอกครูปวดมากเลยเนี่ย ครูก็ก็เอาไอ้ ไอ้อะไร เป็นน้ำน้ำอ่ะให้ทานแล้วก็หายปวด
อืม
หายปวดพอมาเช้ามืดปวดอีก
อืม
ผมก็เรียกหลานมาบอกไปเรียกแท็กซี่มาไปโรงพยาบาล
อืม ค่ะ
ก็ไปนวมินทร์ ไปนวมินทร์หมอว่าบอกว่าปวดแล้วเกินนุสัยว่าจะเป็นไอ้ อะไรล่ะเขาเรียก ไอ้พวก ไอ้นิ่วอะ
นิ่วอ๋อค่ะ
นิ่วอะไรอย่างเงี้ยมันปวด
ค่ะ
ปรากฏว่าเสร็จแล้วก็หมอให้ขึ้นเตียง เอ็กซเรย์
ค่ะ
เอ็กซเรย์เขาก็ฉีดยาให้แล้วก็พักผ่อนประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงก็บอกว่าคุณมานพ คุณไม่เป็นนิ่วหรอกคุณเป็นต่อมลูกหมากโต
อื
เขาว่าอย่างนั้นเมื่อห้าปีที่แล้วนะ
มค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากที่เยาะได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ค่ะผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ จะ ก็มันสบายมาตลอดนะ
อ
สืบายตลอดแล้วก็
ม
ยังตกใจว่าเอ๊ะครูหลังจากที่ครูให้ทำก่อนนอนสองสองสองเม็ดนั่นนะ
สองเม็ดค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
สองเม็ดเนี่ย ครูยังอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
ผมจะขึ้นนอนแล้วพอละหมาดอิชอผมจะขึ้นมาอ่านดูอาขอพรเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ผมจะขอพรทุกคืน
ค่ะ
ขอพรเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ล้มตัวนอน ครูขึ้นมาไม่รู้สึก
ก็คือแปลว่าหลับสนิท
หลับสนิทไม่รู้สึกเลย
โอ้ค่ะ
แล้วมาหลับตอนช่วงประมาณสักสองทุ่มครึ่งโดยประมาณเพราะผมจะขึ้นประมาณสักสองทุ่ม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วประมาณนั่นแหละแล้วไปรู้สึกเอา มันนู่นแหละร่วมสองยามเพราะว่ามันปวดฉี่
ใช่ค่ะ
เออสองยามหลับ
นี่ถ้าเกิดไม่ไม่เข้าห้องน้ำไม่ปวดฉี่ก็คงหลับยาวถึงเช้า
คงหลับมาเพราะว่าเหมือนกับมัน
<laughs> ค่ะ
<laughs> มันมันอั้นในท้องอ่ะ
ใช่ค่ะ ก็แปลว่าร่างกายของย้อเนี่ย
แล้วก็เสร็จจากนั้นนะ
ค่ะ
เสร็จจากมาหลับอีก
หลับอีก
ก็หลับไปอีกกระทั่งถึงตีสามทีนี้ไม่ไม่หลับละ
ไม่หลับแล้ว เพราะว่าเต็มอิ่มแล้ว
เพราะว่า เต็มอิ่มแล้วก็
<laughs> สองรอบ
เดี๋ยวก็จะได้เวลาขอพรเนี่ยตอนเช้าเขาเรียกว่าละหมาดซุบฮีละหมาดซุบฮ์ขอพรตอนเช้าก็เลยไม่นอนละไม่นอน
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ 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 น้องสอนถามนิดนึงแล้วเรื่องของอาการต่อมลูกหมากโตหลังจากเยาะได้ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้แล้วเนี่ย อาการของต่อมลูกหมากเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นอะไรแล้ว
ไม่เป็นก่อนที่ยังไม่ทานก็ไม่เป็นนะ
อ๋อเพราะว่าเป็นมาตั้งแต่ห้าปีที่แล้ว
ก่อนที่ยังไม่ทานก็ไม่เป็น ห้าปีที่แล้วก็ทานมา
อ๋อ
วันละหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดมาตลอด
อ๋อ ทานมาตลอด
มาตลอดเลยไม่ได้หยุด
นะคะ นอกเหนือจากนอนหลับสนิท สดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วเนี่ย
เออ
สุ- สุขภาพอย่างอื่นล่ะคะที่ดีขึ้นหลังจากทาน
ก็ ก็เส้นเอ็นรู้สึกว่า <laughs> มันดีขึ้นนะ
<laughs> เหรอคะ
เจ็ดสิบห้าเนี่ยรู้ไอ้ความรู้สึกนะไอ้ทางแพทย์แต่ว่าแต่ว่าย้อไม่ไม่ค่อยนั่นนะเฉยเฉย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะ
ย้อเฉยเฉยเพราะว่านะ
ค่ะ รู้สึกว่าเรากลับมาเป็นหนุ่ม
ย้อรักสุขภาพอ่าเหมือนกับมันมันมี
นะคะ อ่า
<laughs> มีความรู้สึกเออเส้นเอ็นอะไรนะ
มีความรู้สึกแต่เราไม่ต้องการแล้วล่ะ แต่มันกลับมาเอง
จะ มากลับมาเอง
ก็เรียกว่าพอสุขภาพของเราแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยเราก็จะแข็งแรง
อ่า มันจะ มันจะเริ่มมันไม่นั่นร่วมประมาณตีสาม
อ๋อ
โอ้มันก็ผิดปกติอ่ะ
ผิดปกติ
ผมก็ยังนึกว่าธรรมดาแล้วตีสามเอ๊ะมันรู้สึกมัน
ค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะก็คือแปลว่าพอสุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ
<laughs> อะไรกัน ฮะ
อวัยวะทุกระบบก็จะกลับมาฟื้นฟูเหมือนตอนเราเป็นหนุ่มค่ะ
อ่า ครับครับ อ่ามันเหมือนกัน
นะคะ การขับถ่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปกติครับ
ปกตินะคะ
ปกติได้เวลาไม่พลาดเลย
ตรงเวลาเลย
ตรงเวลาเลยฮะ
นะคะ อารมณ์ก็สดใส
สดใสไม่เคยเครียดไม่เคยมีอะไรไม่มี
ไม่เครียด สังเกตจากสีหน้าของเยาะนะคะ
<laughs> ไม่มี
ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลานะคะ
ไม่มี ครับ ไม่เครียด
เยาะคะ ช่วงสุดท้ายแล้วน้องสอนอยากจะให้เยาะฝากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้แหละของดีนอน ถึงพ่อแม่พี่น้องชาวมุสลิมทั้งประเทศ แล้วก็ เอ่อ คนไทยนะคะ ทุกศาสนาแล้วกันนะคะ
ก็ก็ผมก็อยากจะขอฝากไว้ว่า อาหารเสริมที่ยอดได้ทานอยู่ปัจจุบันเนี่ยโดยจริงๆแล้วยอดเป็นคนที่พูดจาอะไรตรงๆนะ
ค่ะ
พูดตรงๆไม่อ้อมค้อมอะไรแต่ในความรู้สึกของยอดนะ
ค่ะ ค่ะ
คนอื่นไม่ได้ความรู้สึกยอดว่าดีมากดีมากๆด้วย
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ดีธรรมดานะดีมันทำให้เรานอนหลับสบายแล้วก็เหมือนกับ
ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะ
<laughs> ถ้าจะถ้าจะคิดว่าจะมีแฟนใหม่ก็จะ คงจะได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาตีต้องสอน
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวมะไม่เอาไม่เอานี่พูดสนุกสนุก
แค่สนุกสนุกค่ะ
สนุก
นะคะต้องสอนกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับ ครับครับ
ขอบพระคุณเยอะมากนะคะ
ครับครับ
ที่มาร่วมแบ่งปันนะคะ ในวันนี้เพื่อเป็นวิทยาทาน
แล้วก็ยอกก็จะพยายามเพื่อนๆนะนะก็แนะนำถ้าหากว่ามีนะก็เพื่อนๆแนะนำหาสุขภาพก็แนะนำเพื่อนๆนะ
ค่ะ ค่ะ มีปัญหาสุขภาพ ก็ให้แนะนำให้ทาน ในวัยเดียวกันนะ <laughs> นะคะ
ครับครับ ในวัยเดียว <laughs> วัย
ท่านผู้ชมคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมเสมอค่ะ
ครับ
แต่ทุกสิ่งที่เยาะพูดนะคะ ออกมาจากความรู้สึก
จริงๆเลยครับไม่มีเพราะชีวิตย้อนเนี่ยมันพอ
นะคะจริงๆค่ะเราเป็นครูสอนศาสนาด้วย
เป็นครูด้วยนะ
นะคะก็ต้องพูดทุกอย่างตามความจริง
ครับ ครับ ครับ
นะคะ วันนี้วรพัฒน์สอนสศิโรจน์โสพลนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณแขกรับเชิญอีกครั้งนึงค่ะโอกาสหน้าน้องสอนจะเรียนเชิญแขกรับเชิญนะคะ
ขอบคุณครับ
จังหวัดแต่ละจังหวัดของประเทศไทยมาร่วมทักทายกับทุกๆท่าน วันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ก็มีอะไรก็ผ่านครูได้นะฮะผ่านครู